สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเข้ามาจัดการหรือว่า manage รีโมทเข้ามายังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ภายใต้ Router ของเรา ในวิดีโอชุดที่แล้วเราจะทำการรีโมทเข้ามาโดยใช้ port forward ตัวนั้นเนี่ยข้อจำกัดในหลาย ๆ เรื่อง คราวนี้เราจะมาดูอีกวิธีการหนึ่ง คือการ set Dynamic DNS จะช่วยให้เราแก้ปัญหาเรื่องของการที่ ไอ พี address มีการเปลี่ยนไปอยู่เรื่อย ๆ ได้ แต่ยังคง host name เดิม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องง่ายในการที่จะเข้ามา control หรือเข้ามาใช้งานอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์โน้ตบุ๊ก camera ไอ พี วิธีการก็ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ step แรกนะครับ เราต้องเข้าไปทำการ register ในเว็บไซต์ของ NoIP ก่อน เพื่อที่จะทำ register host ของเราลงไป โดยการที่เข้าไปที่เว็บ Google นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็พิมพ์ว่า no แล้วก็ lo ip นะครับ มันก็จะมีเว็บของ noip dot com นะครับทำการล็อกอินเข้าไปโดย Account ที่มีอยู่ หรือถ้ายังไม่มีก็สามารถที่จะ register เป็น Account ของเรานะครับ ก็จะมีการถามในเรื่อง username password แล้วก็อีเมลในการตอบรับ ในกรณีที่เรามี user account แล้วก็ล็อกอินเข้าไป จากนั้นให้เรามาที่ host ในกรณีนี้มีการ add ไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากทำการ add host ของเรา ในที่นี้ตัวเซิร์ฟเวอร์ภายใต้ตัว Router ของผมเอง ได้มีการตั้งชื่อไว้ว่าเป็น my server สองศูนย์หนึ่งสอง ในที่นี้ถ้าเกิดมีการชื่อไปชนกับที่มีอยู่ตัวระบบ Register ก็จะไม่ยอมให้เราผ่านไปได้สมมติว่าเราใช้ my server add host ตัว my server ในโดเมนที่เป็น D D N S dot net ก็จะมีอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นของอสมาชิกท่านอื่นที่มีการทำการ register ไว้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคำที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่นเขา ก็ได้มาเป็น My Server สองพันสิบสอง และตรง host type ให้เราเลือกเป็น DDNS host เพราะการเลือก DDNS host round robin ถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้เราจะต้องอ่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เราจะต้องเสียตังค์นะครับ ดังนั้นเราเลือกเป็น D N S host ในวงเล็บ A ไอ พี ที่ได้โดยที่ตัวเว็บเขาจ่ายให้เราก็จะเป็น ไอ พี ชุดนี้ จากนั้นเราก็ทำการ add host ลงไป กรณีนี้มีการทำการ add host ไว้เรียบร้อยแล้ว เข้ามาดูได้ก็จะเป็น ไอ พี ที่ได้มา จากนั้นให้เราจดค่าของชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เรา register ไว้ my server สองพันสิบสอง dot d d n s dot net เพราะมันจะต้องสัมพันธ์กับ host หรือเซิร์ฟเวอร์ภายใต้ Router ของเรา คราวนี้เรามาดู Router ของเรา ภายใต้ Router ของเราจะมีเซิร์ฟเวอร์ กรณีนี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่เครื่องหนึ่ง เป็น ไอ พี เบอร์ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด ดอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอท สาม จากนั้นเราสนใจที่จะต้องมาดูในเรื่องของ Computer Name ทำการเซต Computer Name และ DNS ให้ถูกต้อง และตามด้วย D D N S dot net checkbox เช็ค checkbox ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการโอเคไป เครื่องจะทำการ restart ครั้งหนึ่ง กรณีนี้มีการทำการ restart เรียบร้อยไปครั้งหนึ่งแล้ว จากนั้นเราลองมา ping hostname ของเราดูถ้า ping แล้วมีการ reply กลับมาแสดงว่าระบบถูกการ register ไว้ในระบบเรียบร้อยจากนั้นให้เราทำการเปลี่ยน network หรือ Connect กับ network ภายภายนอกของ Router ในที่นี้ผมจะทำการ map เข้ากับระบบ Wi-Fi ของมือถือ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าค่าเดิมมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ภายใต้ Router นะครับ จะได้ชุด network ชุดเดียวกัน ก็สามารถรีโมทได้โดยตรง คราวนี้ตัวโน้ตบุ๊กจะไปเกาะกับ network ข้างนอก ชุด ไอ พี ชุดนี้จะเปลี่ยนไป ไอ พี ของตัวที่ได้มาก็จะถูกแจกมาโดยเป็นคนละ network กัน แล้วเรามาดูว่าเราจะสามารถเข้ามาถึงเครื่องข้างในของเราอย่างไรได้บ้างตอนนี้เราทำการ Connect ไปยังเครื่องข้างนอก จะเห็นว่าถ้าเรามาดู ไอ พี ของระบบเครื่องโน้ตบุ๊กเรา ไอ พี จะถูกจ่ายมาเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่งสามเจ็ด ดอท เจ็ดสอง นั่นหมายความว่าตัว ไอ พี ชุดที่ได้มาจะเป็นคนละ network กัน จากนั้นเราลอง Connect เข้ามาในระบบ โดยรีโมทเข้ามา เดิมทีเราถ้าอยู่ในภายใต้ network เดียวกัน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็นเซิร์ฟเวอร์วง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอท สาม แต่ตอนนี้โน้ตบุ๊กเราอยู่เป็นวงข้างนอกเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่งสามเจ็ด เป็นคนละวงกัน จะคุยกันไม่ได้ อาจจะต้องใช้ Router ดังนั้น เราลอง เราก็ต้องเปลี่ยนตัวคอมพิวเตอร์ name เราให้เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ myserver สองพันสิบสอง ดอท DDNS ดอท net ลอง ping ดูนะครับ มีการ reply กลับมาแสดงว่า connection ถูกต้อง จากนั้นเราทำการ connect ดู เห็นไหมครับว่าเราสามารถเข้ามา ถึงเครื่องเซิร์ฟเวอร์ภายในของเราได้ โดย ใช้ My Server โดยใช้ DDNS dot net นะครับ เพราะฉะนั้น กรณีที่เราไปอยู่ข้างนอก เราเพียงแค่จำหรือว่า จำค่าเซิร์ฟเวอร์ของเราไว้ว่าชื่ออะไรนะครับ เป็นชื่อ แล้วเราก็สามารถจะรีโมทเข้ามาทำงานภายใต้เครื่องคอม เครื่องโน้ตบุ๊กหรือ control อุปกรณ์ อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราเซตไว้ในระบบ ไอ พี เดียวกันได้ นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอ ขอบคุณมากครับ